สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องเล่าวของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง มื้อวานนี้นะคะ พี่น้องก็ถือว่าเป็นวันหยุดวันเดินทางนั่นเองนะคะก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ มื้อนี้อีหลาน้อยสิได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ตลาดวิ่งสู้ฟัดสันพี่น้อง อมตะนครนะคะ เออตำบลบ้านเก่านะคะ พี่น้องอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะคะ พี่น้องท่านไทยอยู่ทางพุ่นก็รอติดตามรับชมนะคะ ไปให้กำลังใจอีหลาน้อยนะคะ ส่วนวันที่สี่นะคะ พี่น้องตามไม้กำหนดการนะคะก็คือไปที่จังหวัดระยองนะคะ พี่น้องตลาดเช็คอินหนึ่งสองห้า นะคะนิคมพัฒนานะคะ พี่น้อง อันนี้คือเป็นการทั่วสี่มือรวดนะคะสำหรับวันที่ห้าก็คือย้ายไปสวนน้ำเด้อพี่น้องดีดีปาร์คนะคะ พี่น้องอำเภอหนองแก่จังหวัดสระบุรีนะคะ ส่วนวันที่หกก็คือวัดป่าเลไลนะวรวิหารนะคะตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ พี่น้องสามชลบุรีสี่ระยอง ห้าสระบุรีหกสุพรรณนะคะ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้ตรงใดก็ไปให้กำลังใจอีหลาหน่อยกันแล้วกันนะคะ สำหรับมือพักผ่อนนะคะ ถือว่ามือหยุดเดินทางนะคะ ก็คือให้พักซะก่อนพอสิได้เดินทางไกลนะคะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวเก็บเขาเก็บของโน่นนี่นั่นนะคะ ส่วนอีหลาน้อยก็ทำการเก็บตาเตรียมโน่นนี่นั่นเสร็จแล้วย่ำมือแรงก็มีการมา เอิ่นว่ามาไล่สดพบปะพ่อแม่แม่ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยมื้อคืนนี่ฮ้องเพลงไปจักว่าจักเพลงผู้ใดฮู้กะ เข้ามาเว้าสู่กันฟังกันแล้วกัน เต็มอิ่มจุกจุกไปเลยพี่น้องนะคะอีหลาน้อยจัดหนักจัดเต็มจักว่าจากเพลงนะคะ พี่น้องมีแต่เพลงม่วนๆนะคะ ซุ่มเสียงอีหลาน้อยบ่มีตกเด้อพี่น้องตอนนี้ ถือว่าเต็มที่ทุกคณะนะคะ ห้องอยู่บ้านห้องอยู่เวทีก็ตามสร้างซุมื้อนี้บ่มีผิดพลาดแต่ประการใดนะคะ ถือว่าอีหลาน้อยมีจิตใจที่แน่แน่วแน่แน่วแล้วก็นิ่งนะคะ พี่น้องต้องบอกว่ามีจิตใจที่นิ่งนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นสาวแล้วใหญ่แล้วนะคะ พร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะ หากว่าเห็นลูกอาจจะเล่นน้อยลงหรือจังใดแบบใดนั่นก็คือเป็นกิริยาท่าทางของความเป็นสาวก้าวเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ พี่น้องเมื่อนี้ก็มีการตะเตรียมนะคะ พี่น้องพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะคะ พี่น้องเนาะเอออีเจ้าขาวท้องขาวกับมาทรงเอื้อยเด้เมื่อคืนนี้พ่อก็เลยถามมาเมื่อคืนนี้มีคนเขามาเบิ่งกี่มากหน่อย ก็ประมาณ แปดพัน กว่าท่านอยู่ว่าซั่นนะคะพี่น้องเอาก็ยินดีกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะหลายผู้หลายคนก็อยากจะเห็นว่าลูกเฮ็ดจังไดอยู่แบบใดยังไงนะมีการไลฟ์สดก็มาเข้ากำลังอ่ามาให้กำลังใจกันเขามาให้กำลังใจกันนั่นเองนะคะพร้อมกันนี้นะคะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็มีการโอนมาหลอกมาไล่ให้อีหลาน้อยนำนะคะพี่น้องนั่นก็คือถือว่าเป็นมาไล่ร่วมนะคะมือแรกนี่ก็คาดการณ์ว่าสิต้องไปเฮ็ดมาไล่แน่นอนนะคะก็บ่รู้ว่าอาจจะระบุว่าไผจังใดแยกย่อยกันออกไปนะคะพร้อมกันนี้พ่อเอกเพิ่นก็ได้ถ่ายให้เบิ่งว่าเออได้มีการเตรียมตัวอีหยังแน่ถ่ายรถแน่นเอียดพี่น้องนะคะบ่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะคะพี่น้องบอกว่าครบถ้วนเสื้อผ้าครบถ้วนนะคะไปทั้งหมดห้าสี่มื้อเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วก็ต้องเตรียมทั้งสบอกเสบียงสารพัดนะคะพี่น้องอันบอกว่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการเดินทางของศิลปินก็แล้วกันในส่วนของอีหลาน้อยก็คือศิลปินดังเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ยังคงฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ฝากซอยกันดูแลเบิ่งแยงนะคะพี่น้องเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกเฮาต่อไปนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวที่เดินทางมานำกันยาวๆแล้วนะคะพี่น้องก็ขอให้พบปะแต่สิ่งที่ดีๆพบพ้อแต่คนที่มีความจริงจังจริงใจนั่นล่ะเนาะพี่น้องในส่วนนี้อีหลาน้อยเองก็ยังคงอยู่ในส่วนของการที่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนั่นเองเพราะว่าหยังพี่น้องการเป็นคนดังนี่จะมันเป็นแต่อยู่ยากพอสมควรนี่เนาะพี่น้องเนาะจะเว้าอีหยังจังใดสิกินอีหยังแบบใดมีแต่คนทายเอาเนาะแม่พี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วอีหลาน้อยบอกว่าอยู่ในสายตาตลอดเวลานะคะพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้แม่นบ่ล่ะคะพี่น้องแม่นบ่เออประมาณนั้นเวลาอีหลาน้อยขึ้นทำการแสดงก็บอกว่าเลิศเลอ perfect นะคะพี่น้องเดี๋ยวก็จะมีมีภาพมาให้เบิ่งนะคะพี่น้องตอนนี้บอกว่ามีชุดมีอ่าบอกว่ามีเสื้อผ้าโอ้ยบอกเพิ่มเติมเข้ามาหลายนะคะพี่น้องเดินมาชุดเอียงชุดที่จะแปลงร่างนะคะพี่น้องหลายชุดเลยเด้นะคะพี่น้องเนาะตามนั้นเดี๋ยวไอ้เพิ่นจะหาเออบอกว่าเอาเวลาอีหลาหน่อยทำการแสดงมาให้รับชมเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเด้อท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องตามรับ
ด้านหลังว่าไงจ้า มีเอวจ้าเอวเด้อผู้บ่าวเด้อ ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องน้ำใจเย็นเย็นก็ยังไม่เห็นหน้าอ้ายสอบทางคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องเต็มใจหลายแต่เศร้าแต่ใจบ่เห็นอ้ายมาบายสีสีน้องก็อยากตามเลี้ยวไปทางที่เจอก็ยังยังหาบ่พอ เจ็บใจเด้ๆจนว่าอยากเสียน้ำตาแค่บ่รอว่าบ่เห็นบ้านมาบ่อายมาดอกให้น้อยโอกาสเด็ดถึงพี่น้องเอ้ยเชิญเชิญ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้าง อะไรดึงอะไรดึง อะไรดึงอะไรดึงอะไรดึง อะไรดึงอะไรดึง แต่เรื่องไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วที่คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแปลวให้คอยเศร้าที่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยินดูอยู่ข้างเก่งดึงตะลึงน้องมาจะเกิดอย่านัดเจอไปเห็นอายบ่เห็น อาย อายสบายที่หาบอกน้องให้ หาอายที่สุดแต่ว่าน้องเองก็ลงสเปกน้องคักยิ้มตาหักแต่ก็หกแต่น้องต้องตั้งใจปงเพราะมีคนอยู่ในใจ เป็นน้องคักที่ได้จากในนามเด้อชอที่นอนตลอดแต่หักเขาเป็นไป บ่ได้หักอยู่แต่ว่าหนูมีคนข้างกายขอโทษไอ้และลาเงินที่ชาตินี้ บ่แม่นของเขาเตียตัว ทางอายอายุแต่ว่าดูมีผัวแล้วมันบ่แม่นแนวบ่อยากให้ไผต้องมีน้ำตา หักอายหลายเด้อแต่ว่าเธอมาผิดแพ้โชคดีเด้อที่รักษาเขารักกันซาเกินไป แต่จังไม่มีโอกาสคุณและเธอจะมาพบกันใหม่ภายหลายเด้อแต่น้องเฮ็ดบ่ได้บ่ได้น้องทิ้งเขาบ่ได้เฮ็ดบ่ได้น้องเฮ็ดบ่ได้แต่ใจอายบ่ต้องมือใจให้ยืนกินคนละมองบ่โดดที่น้องทิ้งเขาได้ถึงหักอายหลายก็บ่อยู่หักอายหักอยู่แต่หนูมี ผัวแล้วเออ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 แม่ใจว่าไงคะ ป้า แม่โสดอีหลีบ่แม่โสดอีหลีบ่
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ